มหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดแจ้งในเรื่องของการลงนามถอนเงินฝากธนาคารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เป็นหนังสือด่วนที่สุดที่ว3066 ลงวันที่ 12 เมษายน 2566 สำหรับในรายละเอียดเนี่ยนะครับ กระทรวงมหาดไทย ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การเบิกจ่ายเงินของท้องถิ่น มีการเบิกจ่ายเนี่ยถูกต้องตามระเบียบ และก็เพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตที่อาจจะเกิดขึ้นจากการลงนามถอนเงินฝากหรือการเขียนเช็คสั่งจ่าย เขาจึงได้อาศัยอำนาจตามข้อ 4 แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงิน กำหนดวิธีการปฏิบัติดังนี้นะครับ 1เนี่ย สำหรับการลงนามถอนเงินฝากธนาคารตามข้อ 37 ของระเบียบดังกล่าวเนี่ยให้ท้องถิ่น แจ้งเงื่อนไข การสั่งจ่ายต่อธนาคารโดยให้ผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินเนี่ยร่วมกันอย่างน้อย 3 คนและในจำนวนนี้ให้มีผู้บริหารท้องถิ่นและปลัด ท้องถิ่น ลงนามสั่งจ่ายด้วยทุกครั้งก็คือจะต้องมีนายก มีผู้บริหารและมีปลัดด้วยทุกครั้งและให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยมอบหมายให้ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น หรือผู้ดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าหน่วยงานอีก1คน และก็ให้มอบหมายผู้ดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าหน่วยงานเพิ่มอีก1คนในกรณีที่ไม่มีผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจในการลงลายมือชื่อถอนเงินฝากร่วมกัน กรณีผู้บริหารท้องถิ่นไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ก็ให้ผู้รักษาราชการแทนผู้บริหารท้องถิ่น ลงนามถอนเงินฝากธนาคารแทน และกรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งปลัด หรือมีผู้ดำรงตำแหน่งปลัดแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ก็ให้ผู้รักษาราชการแทนปลัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ลงนามถอนเงินฝากธนาคารแทนนะครับ ต่อมาในข้อที่2เนี่ยในเรื่องของการเขียนเช็คสั่งจ่าย การเขียนเช็คสั่งจ่ายให้เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินในทุกกรณี จะต้องขีดค่าคำว่าหรือผู้ถือออกทุกครั้ง และหากเป็นการจ่ายเงินเพื่อซื้อทรัพย์สินจ้างทำของหรือเช่าทรัพย์สินตามข้อ 29 วงเล็บ 1 แห่งระเบียบดังกล่าวเนี่ยจะต้องขีดคร่อมด้วย ทั้งนี้ห้ามผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงิน ลงลายมือชื่อในเช็คที่ไม่ได้มีการเขียนหรือพิมพ์ชื่อผู้รับเงินและจำนวนเงินที่สั่งจ่ายโดยเด็ดขาด ต่อมาในข้อที่ 3 การเขียนหรือพิมพ์จำนวนเงินในเช็คทั้งตัวเลขและตัวอักษรเนี่ยให้เขียนหรือพิมพ์ให้ชิดคำว่าบาท หรือขีดเส้นหน้าจำนวนเงินทั้งตัวเลขและตัวอักษรโดยไม่มีช่องว่างที่จะเขียนหรือพิมพ์จำนวนเงินเพิ่มเติมได้ และก็ให้ขีดเส้นหลังชื่อบุคคลหรือนิติบุคคลที่มีสิทธิ์รับเงินจนชิดคำว่าหรือผู้ถือเพื่อไม่ให้มีการเขียนหรือพิมพ์ชื่อบุคคลอื่นเพิ่มเติมได้อีก ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือ วิธีการในการลงนามการถอนเงินฝากธนาคารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะสืบค้นข้อมูลหนังสือฉบับนี้เนี่ยมาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเป็นหนังสือของกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว3066ลงวันที่ 12 เมษายน 2566